พระสยามเทวาธิราชเป็นเทวรูปหล่อด้วยทองคำมีขนาดสูง 8 นิ้วทรงเครื่องกษัตริยาธิราชสวมมงกุฎพระหัตถ์ขวาถือพระแสงขรรค์พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นจีบเสมอพระอุระประดิษฐานอยู่ในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันแบบวิมานเก๋งจีนมีจารึกอักษรจีนแปลว่าที่สิงสถิตแห่งพระสยามเทวาธิราชสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2403 เพื่อเป็นเทพผู้ปกปักรักษาคุ้มครองประเทศสยามให้รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆ ความเป็นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าประเทศไทยเคยรอดพ้นจากเหตุการณ์วิกฤตต่างๆมาได้หลายครั้งจึงทรงเชื่อว่าน่าจะมีเทพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์คอยอภิบาลรักษาอยู่ จึงโปรดเกล้าให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษวร หม่อมเจ้าดิษซึ่งเป็นช่างเอกในกรมช่างสิบหมู่ปั้นและหล่อเทวรูปพระสยามเทวาธิราชขึ้น พระองค์ทรงถวายพระนามว่า พระสยามเทวาธิราช และโปรดเกล้าให้อัญเชิญไปประดิษฐานณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง พระสยามเทวาธิราชเป็นที่เคารพสักการะของทั้งพระมหากษัตริย์และประชาชนทั่วไป เชื่อกันว่าพระสยามเทวาธิราชเป็นประมุขของเทพารักษ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบ้านเมือง ความสำคัญ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและเอกราชของชาติไทย เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจและเป็นเครื่องแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุญพระมหากษัตริย์และเทพยดาผู้ปกปักษาแผ่นดิน เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาและพระราชพิธีต่างๆ การสักการบูชา มีการสักการบูชาพระสยามเทวาธิราชเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติไทย มีการถวายเครื่องสังเวยต่างๆ เช่นข้าวหมูไก่ผลไม้และขนม มีคาถาบูชาที่ใช้สวดเพื่อความเป็นสิริมงคล มีการสร้างพระสยามเทวาธิราชจำลองในหลายพื้นที่เพื่อเป็นที่สักการะบูชาและเป็นศูนย์รวมใจของประชาชน